ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์รายใหญ่ของเราด้วยนะครับเพื่อนๆนี่เลยนะครับเติมเงินโคตรถูกนะครับช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะครับเพียง 2,999 บาทนะครับเพื่อนๆดูปรับราคาลดลงมาอีกนะครับนะ ส่วนใครที่อยากเติมนะครับนี่เลยนะครับ อันนี้คือเฟซพี่เขานะครับเพื่อนๆทักไปได้เลยนะครับ ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับมีคนตอบมีแอดมินตอบไวติดจรวดเลยนะครับไวเวอร์ครับทักไปปุ๊บตอบปั๊บเลยนะครับ นะไม่มีโกงนะครับปลอดภัย 100% นะครับเพื่อนๆนะก็ขอฝากด้วยนะครับ ไอ้ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับกดเข้าไปเลยนะครับคลิกทีเดียวปุ๊บขึ้นเลยนะครับนะโอเคครับก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับ โอเคนะครับก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์รายใหญ่ของเราด้วยนะครับทั้ง 27 ท่านแล้วนะครับเดินทางมาสู่ 27 ท่านแล้วนะครับส่วนใครที่อยากจะมาเป็นสปอนเซอร์รายใหญ่นะครับรายละเอียดใต้คลิปนะครับอ่านดีๆก่อนทักไลน์มานะครับเพื่อนๆนะ โอเคครับ รายชื่อตามนี้เลยนะครับสปอนเซอร์รายใหญ่ของเรานะครับโอเคครับขอบคุณครับ โอเคนะครับก็สวัสดีชาว YouTube กันทุกท่านด้วยนะครับเพื่อนๆก็กลับมาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็จะพามาโซโล่นะครับหอคอยแบบคนเดียวเลยนะครับแบบสัวเดียวเลยนะครับจบ100เลยนะครับแบบไม่ต้องตายเลยนะแบบ เดินโง่ๆเข้าไปในหอแล้วก็ ปล่อย auto เลยนะ <laughs> โอเคครับขั้นตอนแรกที่เราต้องเตรียมเลยนะครับนี่ ประดับนะครับผมจะใส่เป็นการ์ด ตีธาตุนะครับ เสื้อคลุมผมใส่เป็นการ์ดไอ HP 10% นะครับเพราะว่าผมเล่นสายระเบิดนะครับ เสื้อคลุมผมก็ใส่เป็นการ์ดกิจกรรมนะครับ รองเท้าก็ใส่เป็นการ์ดไอ HP 10 นะครับประดับใส่เป็นการ์ดตีท่า dark นะครับ2ใบนะ แล้วก็อาวุธนะครับผมใส่เป็นวัว2ใบนะครับเพื่อนๆตรงหัวใส่เป็นตีท่า dark 10นะครับประมาณเท่านี้นะครับ จบเลยนะครับ กินหิน100นะครับได้ครึ่งชั่วโมงนะคุ้มมากเลยนะครับถูกมากเลยเห็นไหม10,000 กว่าบาทครับจัดเลย ก็มารับอาหารฟรีนะครับ กินเป็นสเต็งแล้วกันนะครับ ผมจะเอาเป็นสเต็งแล้วกันนะครับเพื่อนๆโอเคครับส่วนอาหารผมกินเป็นเพนนะครับ เป็นเพนนะครับ6จานนะ ไปเลยนะครับไปลุยกันเลยนะครับ <coughs> ไอตั้งแต่ ชั้นล่างๆถึง80ผมจะปรับความไวนะครับให้มันไวเลยนะครับปื๊ดปื๊ดเลยนะครับ ครับผมว่าเพื่อนๆทุกคนน่าจะจบกันหมดแล้วละครับนะอันนี้คือมาทำให้สำหรับคนที่ยังไม่จบนะครับ โอเค โอ้ผมลืมปิดนะเนี่ย โอเคนะครับเอาตั้งแต่1ถึง100เลยนะครับ โซโล่เดี่ยวเลยนะครับแบบชิวๆอะครับ ไปลุยกันเลยนะครับเพื่อนๆ ผมจะใส่เป็น skill ไอ Arm Cannon นะ เนี่ยผมจะใส่เป็น skill อันเนี้ยครับ เหมือนของพ่อค้า Arm Cannon อ่ะใส่ skill นี้เลยนะครับ ส่วนเดียวยัน 80 เลยนะครับ ไป เฮ้ย ลืมคืนหุ่นนะเนี่ย ย่า โอเคครับ ผมจะเอา buff มาไว้ตรงนี้เลยนะครับ เพื่อจะทำให้ผม buff วิ่งไวตลอดนะครับ จะได้วิ่งไวมากนะครับ กระตุกกระตุก <laughs> ไวจัดนะครับ ผมว่าไม่เกิน 10 นาทีจบอะ ผมจะไม่ตัดออกกันแล้วกันนะครับเพื่อนๆ เอาแบบเริ่มตั้งแต่1เลยนะครับ ว่าผมจะใช้เวลากี่นาทีนะครับ ตอนผมเข้ามาก็อยู่แบบเพื่อนๆจำได้ไหมครับว่ากี่นาทีครับ ตอนผมเดินเข้ามาในหอครับ เพื่อนคิดว่ากี่นาทีครับ น่าจะ2นาทีใช่ไหมครับ เริ่มจาก2นาทีนะ อันนี้คือผมเดาเอานะครับ ไม่รู้ว่ามันผมจำไม่ได้นะครับ เม้นบอกกันด้วยนะครับ ว่าผมเริ่มเข้าหอกี่นาทีนะครับ จะได้จับเวลาถูกนะครับ ว่าผมเข้าหอ ตั้งแต่ชั้น1ถึงชั้น100นี่ผมใช้เวลากี่นาทีนะครับ เพื่อนๆดูครับ ผมไม่ได้วิ่งช้านะครับ 180 เลยนะ เห็นไหมครับ ถ้าผมเปลี่ยนรองเท้าอ่ะ ประมาณ 190อะครับ เป็นรองเท้าหมายา คู่สีชมพูอะครับ นั่นแหละ อันนั้นจะได้ 190 เลยนะครับ แต่จะระเบิดหุ่นเบามากครับ ผมก็เลยต้องเปลี่ยนมาใส่ตัวนี้ ตัวเนี้ยมันจะเพิ่ม Max HP ให้เราเยอะมากเลยนะครับ คูณตาม base level นะครับ เห็นไหม อ๋อ เพิ่มขึ้น คูณจาก job เราอะครับ นะ เท่าที่ผมเข้าใจนะ เพื่อนๆเข้าใจยังไงก็เม้นบอกกันด้วยนะครับ คูณจาก job คูณก็ job ผมมี 80 ก็คูณ 80 10 ใช่ไหมครับ เอา 80 มาคูณ 5 อย่างนี้เหรอ นะ ผมน่าจะเข้าใจอย่างนี้นะครับ เห็นไหม Max HP เพิ่มขึ้นจาก job level คูณ 5 นะผมน่าจะคิดอย่างนั้น ช่างมันนะครับเพื่อนๆ แค่ใส่แค่ผมใส่ปุ๊บ มานาผมเพิ่มขึ้นมา 1,500 เดี๋ยวผมจะถอนให้ดูนะครับ ตอนนี้มานาผม 5,300 นะ ถอดออกปุ๊บ ไวจัดอะครับ โอ้โห กดไม่ทันนะ กดไม่ทันนะเพื่อนๆ มันไวกะ เห็นไหมครับ 4,000 เพิ่มมาตั้ง โอ้เพิ่มมา 1,300 เลยครับ ไวจัดนะครับ เพิ่มมา 1,300 นะครับเพื่อนๆ เผลอๆผมลงไม่ถึง10นาทีด้วยซ้ำนะครับเนี่ย40แล้วนะครับ ลงคนเดียวนี่ไวนะครับแต่ถ้าลงกับเพื่อนนี้ชั่วโมงหนึ่งครับ <laughs> เพราะว่าเขาไม่กดออโต้นะ โอเคครับไปเรื่อยๆนะครับไวนะผมว่าไวมาก50แล้วนะครับผ่านไป3นาทีใช่ไหมครับเพื่อนๆเห็นไหม ผมจะปล่อย skill นี้ไปจนถึง80เลยนะครับ ไปจนถึงไอ้ นู่นอ่ะ99เลยแหละครับ <laughs> skill เดียวทั่วไทยนะครับ แต่ระวังตรงชั้นประมาณ80ขึ้นไปอ่ะมันจะมีตัวสะท้อนอยู่นะครับอย่าไปเผลอตีนะครับน็อกเลยนะสลบเลยนะครับ <laughs> ผมนี่หลงเผลอตีตลอดนะครับตัวสะท้อนอ่ะ60แล้วครับ เนี่ยธาตุน้ำเนี่ยผมจะตีอยู่หลายฮิตอยู่นะครับ อาจจะ2ฮิตนะ เพราะว่าอาวุธผมมันเป็นธาตุไฟนะครับมันจะตีไม่เข้านะธาตุน้ำอ่ะ มันจะตีพวกธาตุดินแรงนะครับกับพวกธาตุ dark อย่างเงี้ยตีแรงมาก พวกที่แพ้ไฟอะครับมันจะตีแรงนะครับ แต่ผมไม่เข้าใจธาตุน้ำนะ แทนที่ธาตุน้ำจะตีแรงกลับเบาสุด <laughs> ใกล้จะถึง10นาทีแล้วครับเพื่อนๆ เพื่อนๆคิดว่า10นาทีผมจะ ทันไหม70แล้วครับ70แล้วผมขอเอาตัวไหนก็ได้นะครับตัวไหนก็ได้ ตายหมด โอ้ 13M เลยเหรอเนี่ย <laughs> โอ้แรงเกินนะครับ ยังอันนี้ยังไม่ใช่ระเบิดหุ่นนะครับอันนี้คือ skill ปล่อยธรรมดาครับ <laughs> ดุครับจริงๆมันมากนะครับถ้าใครมาเล่นนี้ผมบอกเลยว่าลืมนะครับ ผมบอกเลยว่าลืม snipe ผมลืมไปเลยนะ แต่ก็ยังเล่นอยู่ตลอดนะครับไม่ทิ้งนะ snipe อ่ะ ก็ยังเล่นไปเรื่อยๆนะครับ สลับกันไปกับวาตารุนะ snipe สายฟรีเรา สไนตัวที่ผมอัพลงอะครับไอ้นั้นมันเป็นสไนตัวไก่ของผมนะครับที่ผมเล่นมาตั้งแต่นานแล้วนะครับ เล่นแบบบางวันก็เล่นนะครับบางครั้งก็เดือนหนึ่งค่อยเข้านะครับ ผมเลยมาจริงจังเมื่อกี้เนี่ยครับ นะ ลิงตัวไหนก็ได้นะ80แล้วครับแต่ต่อจากนี้เราต้อง ถ้าถึง80ปุ๊บเราต้องมาดูหน้าจอตลอดนะครับไม่งั้นนี่โดนสะท้อนตายเลยนะครับ เฮ้ย เกือบนะเนี่ย เห็นไหมครับ โอ้โหดูเลือดผมลดทีละแสนอะ โอ้โหผมต้องวิ่งไกลมาก9นาทีแล้วครับน่าจะ10กว่านาทีนะจบ เฮ้ยผมต้องดูก่อนนะครับเนี่ย ระเบิดตุ้มทีเดียวนี้ผมไส้ไหลเลยนะ โอ้โหผมต้องกดน้ำผึ้งกระจายอะครับ กดนี้แทนแล้วกันไวดีนะครับ โอเคน่าจะหมดแล้วแหละ ไป90แล้วครับ ผมจำไม่ได้ว่าผมเข้ามาตอน นาทีที่เท่าไหร่นะ เพื่อนๆก็ทักมาบอกผมด้วยนะครับว่าผมเข้ามาตรงนาทีที่เท่าไหร่ โอเค จบ90ไปแล้วครับ น่าจะไม่มีสะท้อนนะถ้าที่ผมจำไม่ผิดนะครับ หรือว่ามันมีวะ เฮ้ยระเบิดไปนี่ผมตายเลยนะครับเนี่ย ไม่มีครับเปิดดูแหละเห็นไหมถ้าเป็นธาตุน้ำผมจะตี2ทีนะครับ ถ้าเป็นธาตุลมนี้นัดเดียวเลย ถ้าเป็นธาตุดินนี่ผมบอกเลยละลายครับ <laughs> เนี่ยธาตุดินอย่างเงี้ย แรงครับ มันนะครับผมบอกเลยว่ามันมาก10นาทีแล้วนะครับเพื่อนๆ โอเคครับ น่าจะ ตอนผมเข้ามาผมจำได้ตอน2นาทีอะครับน่าจะไม่ถึง10นาทีนะถ้าถึง10นาทีมันต้องเป็น12ใช่ไหมครับเพื่อนๆถึงชั้น100แล้วนะครับง่ายๆครับเพื่อนๆระเบิดเลยนะครับ นี่ระเบิดขึ้นไปเลยเห็นไหมครับเนี่ยมันเห็นไหมเนี่ย เนี่ยรอระเบิดเลยครับปึ้ม เห็นไหม เฮ้ยเฮ้ยตายตาย มันบั๊กครับโอ้โหจบแล้ว มันบั๊ก สวยแล้วผม ไม่งั้นผมทีเดียวตายเลยนะครับเนี่ย โอ้โหมันบั๊กครับ ไม่เป็นไรนะ ไม่งั้นก็ตาย3แล้วครับโอ้โหมันบั๊กครับเกือบหล่อแล้วครับจังหวะเนี้ย โอเคครับน่าจะจบแล้วล่ะครับ นะไม่ถึง10นาทีนะครับ ลงแบบชิวๆนะครับ เมื่อกี้ผมกะโดน3นะครับแต่มือไม่แม่นพอนะครับ โดน ตัวเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูตอนผมโดน3นะครับไปดูกันนะครับ ไปดูตอนที่ผมโดน3นะครับเพื่อนๆก็จบไปด้วยไฮไลท์นั้นนะครับก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับที่ดูมาถึงตอนจบนะครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับไปดูไฮไลท์กันครับ